เก็บกระถินก่อนนะเพื่อนๆ นี่กระถิน มาจอดที่ beach เอารถมาจอดที่ beach เห็นต้นกระถินกูเก็บก่อนนะ จะเก็บพอดีมีน้ำพริกพอดีเลย แพทเอาน้ำพริกตาแดงมา เดี๋ยวไปจิ้มกับกระถินกิน โอ้ยเป็นตาแซบขนาดอยู่นี่สงสัยจะไม่อดตายนะ มีทั้งใบยอ มีทั้งกระถิน มีทั้งมะรุม ต้นมะรุมนี่ขึ้นอยู่ ต้นมะรุมนี่ขึ้นอยู่ข้างถนนน่ะ เก็บกินแบบว่าฟรีนะ ไม่ได้ซื้อด้วยนะ ไม่ได้เสียตังค์ด้วยนะ เก็บฟรี ป้าดนี่แพทเก็บกระถินก่อนเด้อ นี่ต้นกระถิน เห็นไหมเนี่ยกระถินเต็มเลยข้างทาง ไม่ต้องห่วงไม่อดตายหรอกมาเนี่ยไอ้นี่ไงต้นยอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้นี่ไงใบยอนี่ต้นยอโอ้นี่ต้นยอ เอ้านี่มันต้นยอนี่หว่าใบยอเห็นปะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นต้นยอนานแล้ว ไม่เห็นใบยอนานแล้ว นี่ไง ตอนเป็นเด็กๆให้กินลูกมันได้แล้วเนี่ย ลูกมันเห็นไหมลูกยอป๊าด ไม่อดตายหรอกคิดว่าอยู่นี่นะ มีกินทั้งปีทั้งชาติแน่เลยเก็บกระถินก่อนต้นยอไม่รู้จะไปทำอะไรกิน ต้องไปแกงใบยอ เดี๋ยวเก็บหมดหรือยังอะ เนี่ยร่องรอยกระรอกมันกิน แพทจะเอาเก็บไปจิ้มน้ำพริกตาแดง แพทเอาน้ำพริกตาแดงมา กระปุกหนึ่งจะหมดแล้ว ดีนะที่เอาน้ำพริกมาด้วยไม่งั้นนะอดตายแน่ไม่มีน้ำพริกกิน โอ้ย ได้แล้วอาหารมื้อนี้ สุดยอด ไปละ เดี๋ยวจะไปที่บีชนู่น นู่น จะไปนอนอาบแดดสักหน่อย เสร็จแล้วก็หิวตื่นขึ้นมาก็จะกินกระถินกันนะพริกตาแดงแล้วก็ข้าวผัดเอาข้าวผัดมา แพทผัดข้าวมาจากคอนโด เช้านี้เป็นบรรยากาศดีมากวันนี้แพทมาชายหาดแต่เช้าเลยตื่นเช้ากัน เลยมานอนอาบแดดแต่เช้าดู บรรยากาศดีมากเขียวไปหมดเลยเนี่ย น้ำทะเลสีฟ้าสดใสมาก แล้วเราก็ได้กระถินมา <laughs> อาหารของเราคือกระถินน่าจะมีส้มตำเนาะ แหมได้ส้มตำปลาร้าแซ่บๆนะโอ้ยสุดยอด สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีสามรอบแล้ววันนี้ <laughs> ย้ายเมื่อกี้ไปนั่งอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเขาเปิดเพลงเสียงดังมากทำคลิปไม่ได้เลยย้ายมามุมนี้เออมุมนี้สวยดีทำคลิปได้อุ๊วันนี้เห็นไหมเนี่ยที่ไปเก็บกระถินมาเห็นไหม พยายามสลัดเอา เอาแมลงออกไม่ได้ล้างอ่ะ กินได้เปล่าไม่รู้ วิ่งไปล้างหน่อยได้ไหม วิ่งไปล้างในน้ำก่อนนะแล้วค่อยมากิน กินข้าวกันดีกว่าตื่นนอนนอนหลับไปสองสามตื่นตื่นขึ้นมาหิว จำได้ว่าห่อข้าวมากินนี่พี่ แพทมีน้ำพริกมาด้วยเห็นไหม ดูซิว่ามาฮาวายแล้วเอาน้ำพริกอะไรมา น้ำพริกแม่อีพิมพ์ <laughs> อร่อยมากแล้วน้ำพริกตาแดงแมงดาแซ่บหลายนะเปิดโปรโมทให้เขาหน่อยอร่อยแซ่บถูกใจ แล้วก็มีแตงกวาด้วย แซ่บหลาย กินข้าวก่อนนะ เฮ้ย มีความสุข happy เราจะล้างไอ้เนี่ย เราจะล้างกระถินแพท มีน้ำแข็งอยู่จะล้างซะหน่อย จะล้างได้ไหมนี่ วิ่งผ่านน้ำซะหน่อยนะ มันในเนี่ย มันในกลัวแมลงอ่ะ ให้มันเย็นๆนะ เอาล้างหน่อยแล้วกัน กูดออโน กินทรายไปด้วยนะ ดีแหละ พอแหละ บรรยากาศดีมากขอบอก สุดๆ บรรยากาศดีสุดๆนะ เอา เอา โป๊ะ อ่านี่ กินข้าวกันเพื่อนๆ กินข้าวทำชายหาดบรรยากาศเห็นไหมเป็นไงไหมโอ้เดินค่ะ ดูซิเราห่ออะไรมากิน เมื่อเช้าเมื่อคืนแพทผัดไอ้นี่ แพทผัดไอ้ ไปซื้ออะไรนะปลาหมึกจากซุปเปอร์มาแล้วก็มาผัดทำเป็นข้าวผัดกิมชีใส่ปลาหมึกอร่อยดีเหมือนกัน กินเหลือก็เลยห่อมากินนี่เวฟห่อมากิน นี่ กินชายหาดไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ ไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าร้านอาหาร กินอาหารเราทำเองอร่อยเอง มีแตงกวาด้วย ที่นี่มีแตงกวาลูกเล็กๆด้วยเห็นไหม เหมือนเมืองไทยเลย อร่อย ต้องใส่น้ำพริกหน่อย เห็นไหมกระถินข้างรั้ว สลัดหน่อย <laughs> เก็บอยู่ข้างทาง เก็บมากิน เมื่อวานก็เก็บใบมะรุมมามามากินกับน้ำพริก ไปทำคลิปที่ตลาดนัดนั่นแหละ แล้วไปเจอต้นมะรุม โห ฝักดกมากเลยนะ ดกเต็มต้นเลย ยอดก็สวย ไปตอดของเขามายอดสองยอด ลูกอีเก็บทั้งต้นน่ะ อายเขาไง ไม่กล้าเก็บอายเขาไม่รู้เขาให้เก็บหรือเปล่า แต่มันก็อยู่ข้างทางอ่ะ เหมือนต้นไม้ข้างทางอ่ะ เราจะเก็บไม่เก็บก็ได้เนาะว่าไหม กินได้หมดเลย มันเป็นต้นไม้ที่ข้างทางที่เขาปลูกไว้ เขาไม่ได้ปลูกไว้ด้วย เขาตัดทิ้ง ไม่มีคนกิน อืม อืมอร่อยอ่ะ กินจะหมดแล้วน่ะ น้ำพริกแม่พิมพ์อ่ะ อร่อยมาก อยู่เนี่ยนะอยู่ได้ด้วยน้ำพริกกันแหละ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้เนี่ย อืม ครับ ครับบ่าย อืม กระถิน โหเนี่ยชายหาดอะไรเงี้ยคิดถึงส้มตำอ่ะ ส้มตำไก่ย่างคอหมูย่าง อาหารแบบบ้านเรารถเข็นมาโห เชื่อไหมอยู่นี่ไม่มีอะไรกินเลยข้างทางอะไรก็ไม่มีไม่มีอะไรกินเลยสักอย่าง ต้องขับรถไป ตามชายหาดเนี่ยไม่มีอะไรกินนะถ้าอยากกินอะไรต้องขับรถไปไกลนะประมาณ สี่สิบห้านาทีอะ บอกพาฉันมาปล่อยก่อนจริงๆเลย ปล่อยก่อนจริงๆนะไม่มีอะไรกินนะ เอามานั่งกินน้ำพริกเนี่ย อืม อร่อยแซ่บ มากินข้าวกันเพื่อนๆ อืม กินข้าวชายหาด แอบ แอบมานั่งกิน แอบมานั่งทางคลิป เมื่อกี้นั่งอยู่คนเยอะๆโอ้โหนางเปิดเพลงเสียงดังลั่นเลยทำคลิปไม่ได้ ไปย้ายมาตรงนี้ ตรงนี้บรรยากาศดี ไม่มีคนสงบไม่อายไม่เขินอะ คลิปที่แล้วทำคลิปไปเขินเขินอายอายมีแต่คนมองโอ้มันจะมองอะไรกันนักกันหนาวะ หืม กินไก่ก็ไม่ได้แทะไก่ก็อายนั่นก็มองนั่นก็มอง มันคงจะมองว่าอีนี่มันทำอะไรของมันวะ หืม นั่งอัดคลิปกินไปพูดไป ฝรั่งมันคงจะสงสัยนะ มองซะกูเขินทำอะไรไม่ถูกเลยพูดอะไรไม่เป็นว่าจะพูดนู่นพูดนี่นะไม่กล้าพูดเลยอาย อืม อร่อยอ่ะ อืม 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 ครับ อืม อืม อยากเก็บใบยอไปแกงอ่ะ เขาเรียกแกง แกงเผ็ดปลาดุกเนาะอร่อย แกงกะทิ แต่ไม่มีพริกแกง ที่นี่ไม่มี Product of Thailand เลยขอบอก มีแต่ของที่มาจากญี่ปุ่น ของที่มาจากญี่ปุ่นเยอะ อืม นะอร่อย อืมครับ อืม ดูบรรยากาศข้างหลัง เขา น้ำใส แพทมาอยู่นี่แพทก็นอนอาบแดดทั้งวันอ่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ถ้าตื่นวันไหนตื่นสายก็ กิน breakfast อะไรเรียบร้อยแล้วก็ พากันมานอนอาบแดด เสร็จแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ไปทำกับข้าวดินเนอร์กิน อืม ประโยชน์เนี้ย จะขับรถเข้าไปในเมือง ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง จากหาด เข้าไปใน town ไปดูว่า เขามีอะไรขาย อยากได้ชุดบิกินี่ชุดใหม่ พกเสื้อผ้ามาเยอะแยะ จะบอกให้ เอาชุดมาเพียบเลย แต่ว่าไม่ได้ใส่ นี่ไปซื้อผ้าบูติก สิบเหรียญเองนะเนี่ย ซื้อที่เนี่ย ผ้าบูติกเขาผลิตที่ฮาวายเนี่ย ถูกมาก สิบเหรียญ ใส่แต่บิกินี่กับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนอกจากบิกินี่ อืม อืมครับ อย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆ มาเที่ยวทะเลเขาก็ใส่บิกินี่ใส่ one piece two piece กันนะ เรื่องปกติของคนที่นี่เขา ตั้งจะมานั่งใส่ปิดคอถึงคอหอยถึงเท้ามันก็ไม่ได้นะ เราต้องตามน้ำเข้าไป วันนี้เขานอนอาบแดด ใส่บิกินี่กันทั้งนั้นแหละ คนเฒ่าคนแก่เขาก็ใส่กัน อืม แต่เด็กสาววัยรุ่น teenager ใส่หมด นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติของที่นี่คะ เราอยู่เขา ตามน้ำเข้าไป เขาใส่เราก็ใส่ไม่น่าเกลียด ถ้าไม่มีคนใส่เลยที่เราใส่ก็เออไปอย่าง อืมอร่อยมาก เป็นข้าวผัดที่อร่อยที่สุดในสามขั้วโลกเหนือ เพราะทำกินเอง สลัด อืม กระถินก็อร่อยครับ ไปเก็บอีก หมดยังไม่รู้ เมื่อกี้บอกจะเข้าป่าไปเก็บกระถินจะบอกระวังนะจะโดนฉุด เข้าป่าไปเก็บกระถินหน่อยก็ไม่ได้ไหมต้นกระถินเยอะแยะทั้งต้นกระถินทั้งใบยอทั้ง ทั้งอะไรมะลูม แต่ ingredient ของไทยไม่มีเลยค่ะตะไคร้ใบมะกรูดแม่งไม่มีอ่ะพริกเพิกไทยก็ไม่มี มีแต่ของญี่ปุ่น แต่ถึงว่านะเขาบอกว่า ฮาวายคนญี่ปุ่นอยู่เยอะ เขา กินกระถินไม่เป็น อืมอร่อยครับ ถูกใจใช่เลย อร่อยมาก อืม แซ่บหลายอันนี้มันแก่กินไม่ได้ เกรงใจ อร่อย เผ็ด น้ำหน่อย สงสารจังเลย สงสารคนนั้นมองปาก <laughs> ไม่บอกว่าใคร <laughs> นางมองปากสงสัยจะหิว กินอิ่มก่อน เหลือไหมคะ เหลือไม่ให้ยอดหนึ่งเอาไว้ให้ชิม กินยังกินหมดจะกินหมดอยู่แล้วเชียวเกรงใจ อร่อยแซ่บ ถูกใจมาก ที่แรกนะว่าจะซื้อ กระดูกหมูไปย่างทำบาร์บีคิวกิน นึกในใจ มาถึงทะเลก็ต้องกิน กุ้งหอยปูปลากินปลาหมึกกันเนาะเขามีปลาหมึกสดๆขายตามซูเปอร์นะสดสดมากเลยนะซูเปอร์ เขาก็กินตัวเนาะ หมูกลับไปกินที่บ้าน อืม รู้แล้วแหละ ถ้ามาถ้าได้มารอบหน้าจะเอาอะไรมามั่ง อืม รู้แล้ว ไม่ไหว ดีนะ ที่คิดทัน ว่าให้ห่อมาม่ามาห่อน้ำพริกมา เพื่อนบอก ไม่งั้นนะ ลงแดงตายแน่เขาบอกมาอยู่เป็นครึ่งค่อนเดือน ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรถูกปากกินอ่ะ ถามว่ามีอะไรกินก็มี แต่เราคนไทยเข้าใจไหมเราก็ติดอาหารไทยไงเราขาดไม่ได้อ่ะ ขาดออกจากชีวิตไม่ได้อะต้องกินอ่ะ เรื่องเผ็ดเรื่องอะไรเงี้ยแล้วแพทเป็นคนชอบทำกับข้าวกินเอง สังเกตไปเที่ยวไหนมาแต่ไหนอะ แต่ไรละ ไม่ว่าจะเพิ่งตอนนี้นะ ตั้งแต่เที่ยวมาแต่ไหนแต่ไหนที่เคยไปเที่ยวมาทำคลิปมาแพททำห่อกับข้าวไปกินเองทั้งนั้นนะทอดหมูนึ่งข้าวเหนียว ไปเที่ยวสามวันสองวันเนี้ย ไม่เคยได้ ไม่ค่อยได้ไปกินข้าวร้านอาหารเลยด้วยซ้ำ ถ้าไปกินก็ไปกินเบอร์เกอร์ breakfast เอ่อไปกินเบอร์เกอร์กิน อาหารแบบทางด่วนอะ เป็นคนชอบทำอยู่แล้วชอบทำกับข้าวไปกิน ประหยัด อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดช่วยกัน คนน่ะบอกว่ามาเที่ยวก็ใช้เงินใช้ทองไปเถอะ กินข้าวร้านอาหารนู่นนี่ไป มาเที่ยวเราก็เก็บเงินไว้ไปเที่ยวรอบหน้าไม่รอบหน้าเราจะได้มีเงินเที่ยวอีกไม่ใช่ใช้ใช้รอบนี้หมด เที่ยวอย่างประหยัด คิดดู ถ้าไปกินข้าวร้านอาหารนะ breakfast lunch dinner อะไรนะแพง ที่เนี่ยแพง ทำกินเองเนี้ยประหยัด กินครึ่งหนึ่ง เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง อืมแซ่บ แท้อีกหน่อยอร่อยมาก เมื่อคืนกินสลัด ทำสลัดกิน กระบังกินอิ่ม เลยไม่มีแรงกินข้าว อืมหยด ห่อไปกิน ตอนกลางวันจะอร่อยปะแซ่บอร่อยมากเลยอืมคุ้มค่าคุ้มราคา ไปแล้วเพื่อนๆแดดออกแล้วร้อน เข้าร่มดีกว่าหนีมาทำคลิป แพ็คใส่กล่องไว้เหมือนเดิม เก็บให้ คนเฝ้ากินหน่อย ไปแล้วเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน ลากับไปบรรยากาศสวยๆ ชายหาดสวยๆ นะ ดูซิว่าคืนนี้แพทจะไปเที่ยวไหน เดี๋ยวทำคลิปมาให้ดู อัปเดตทุกสถานการณ์ทุกชั่วโมงแน่นอน เวลาไปเที่ยว เวลาเวเคชั่นนี้จะลงคลิปเยอะมาก อัดคลิปเยอะมาก รับรองว่าสนุก คืนนี้จะพาไปเที่ยวไหน พาไปเที่ยวผับเที่ยวเธคหรือเปล่า อยากไปเที่ยวผับเที่ยวเธคบ้างอ่ะ พาไปบ้างเด็กไม่พาไปเลยอ่ะ <laughs> พามาแต่อยู่ในเกาะในป่าในดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอยู่ตามชายหาดเนี่ยเนี่ยอยากจะไปเปิด บรรยากาศเป็น ดูไปเช็คดูซิว่าผับเธคที่นี่เขาคนเยอะไหม busy ไหมเนาะ <laughs> ไปละไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย